ด่านนี้อีกแล้ว ไม่ชอบเลย
Oh, yes, yes. Perfect.
น่าลื่นไปหมด มีหลังนี้คนหนึ่ง เจ๊ก มีรอพับไม้ไหม เฮ้ยอุ้มไม่ได้ ไม่ได้เก็บ 3,500 เลย ปั่นตรงนี้คนหนึ่ง เครื่องไหนวะ ไม่ใช่เครื่องนี้เหรอ อ๋อเฟิงเหม็น พับเลย ไม่พับเว้ย ไป ขอหนึ่งทีครับ ยังไม่ได้เก็บเสาเจ็ดกรัมเหมือนเดิม วงไม่ถึง ลงไฟไหม ไม่ลง คนนี้เล่นเป็นแน่เลยอะ เริ่มไม่อยากไล่แล้ว มีใครรอพับไม้ เสาขาวก็ไกลเหลือเกิน เครื่อง อ๋อ เป็นไง
Forecasting rain. Raining blood with a chance of falling.
เครื่องขวากลาง ก็น่าลื่น ถามเลยเหรอ อ๋อ ฮิวแล้วด้วย เอาเราลื่นอะไรเนี่ย โอ้ เจออย่างเงี้ยปวดหัว ชี้หน้าด้วย คนนี้ตึงแน่เลย ไม่ไล่ละ อ๋อ กลับเสาดีกว่า มอง แล้วมองทางไหนวะน่ะ จุกเด็กยังไม่ได้พัง ขึ้นข้างบน โอเค ลงล่างเปล่า ถ้าคนนี้ค่อยน่าไล่นะ นี่คือเล่นแบบไม่มีกิจกรรมเลยนะ อ๋อมีปูนตรงนี้อ๋อนี่ไง ขอไปเก็บแป๊บนึงครับ เมื่อกี้ก็ไม่ดูออร่าแต่ว่าผมเอง สวย ตีหนึ่งที ติดอะไรเนี่ย เข้าไม้ทันพับเลยไหมยัง ไม่พับอ่ะ ตายยากไหม มีแขวนบลูทูธแล้วสบายแล้ว เครื่องอ๋ออยู่ข้างบนฮิวกันอยู่มีบิดเบือนคน ฮิวเสร็จแล้วเรียบร้อย ลงล่างหรือยัง ลงล่างพอดี เราลื่นอะไรเนี่ยโอ้ เอาอะ เครื่องนี้ไม่ปั่นบ้านใหญ่ เครื่องอยู่ คนนี้เล่นเป็นเราไม่ไล่ ตรงไป เปื่อยซอกนี้มากเลย นี่โอ้มันเบิ้ลอะไรตรงนี้วะ มั่วเลยเรียบร้อย ยืนรอด้วย ลักไก่ <laughs> หนึ่งที
Don't worry. We'll all be over soon.
โดดหน้าต่าง เกือบติดไอ้แง่งนี้ละ ตายแล้วเนี่ย เกมจะได้เล่นง่ายขึ้น สองเครื่องไปแล้วเรียบร้อย เฮ้ยติดอะไรอ่ะ โอ้ ติดขนอะไรเนี่ย นี่เอาหน้าขาว วิ่งเบาๆก็ได้ วิ่งแบบอืดๆ ปิดที่ ได้2เครื่องแล้วเหรอ คนที่เฟส2อยู่บ้านใหญ่คน เข้าบ้านใหญ่แล้วกัน The White วิกตอริโอเขามีบิดเบือน เราก็เห็นจากคนนี้แหละ ไป พับเลย คนนี้ยังไม่ได้แขวนเลย พับ ก็ไม่พับโอ้โหแล้วก็ตีไม่โดนด้วยอันนี้พลาดเอง อีกแล้ว ง้างเลยยับโอเค ติดอะไรก็ไม่รู้ รอบอย่างนี้มันโค้งไงก็โค้งไม่ได้อะเข้าบ้านเล็กยาวแน่นอนเลย จริงๆไม่ควรเสียเวลาไล่คนนี้ เรียบร้อยว่าแล้ว เนี่ย วิ่งเร็วเกิน เกมนี้น่าจะ แย่ละตึง ขนาดเก็บได้คนหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้ยไม่ไล่ก็ได้วะ เร็วเกินคุมไม่ได้ เฟิงหมิน เนี่ยมันจะเอาอะไรไปคุมวะคุมไม่ได้ skill ยังไม่ถึงอ่ะ ขอหนึ่งทีได้ไหมอ่ะ สวยพับเลย ติดแง่งติดอะไรก็ไม่รู้ ไม่เน้นเล่นดีนะเน้นเล่นพลาด แต่ยาก สวยมากเลย คือ จริงๆต้องเอาวิกตอริโอนะเครื่องบ้านใหญ่ก็เสร็จแล้ว แป๊บๆเหลือเครื่องเดียว ปั่นไวชิบหาย ยอม เขาตายแล้วเหรอ ออเดอร์ไว้อยู่นู่นฮิวอยู่ ถ้าเราไปอ๋อไม่ได้ฮิวปั่นเครื่อง ถ้าเราไปทันอาจจะพลิกเกมได้นะ อยู่กับใครอ่ะอยู่คนเดียวปะ คือถ้าไล่เดอะไว้ได้ก็ ถ้าเอาล้มได้ก็จบ แต่ถ้าเอาล้มไม่ได้ก็แพ้ แค่นั้น อันนี้เป็นต่างระดับอะตีไม่ได้อะ เออเข้า บ้านเล็ก โอ้โหโยก หลบเป็นด้วย ขอเฮ้อะแล้วจะได้พลิกเกม พับดิ อ่ะแล้วกดพังไม้ไม่ได้ ไม่รู้บั๊กอะไร วิตอริโอปั่นฟรีเลย เรียบร้อยสวย เอาไงดีอะ หลอกไฟ พูดเล่นเป็นนะเนี่ยอันนี้คือแบบ ผมแพ้ทางเขามากเลย น่าไปเปิด เนี่ยไอตัวเนี้ย ไม้ พังไม่ได้ ประตูนู้นมั้งเดา จริงด้วย ทันปะ โอเคไม่มีตายยาก เกือบไป ไม่รู้มีลุกเองมานะถ้าลุกเองก็พลิกเกมได้ เกมตึงเพราะคนนี้เนี่ยแหละ GG หรือเปล่าวะรอเขา ดึงก่อน 4% จริงๆถ้าเอาชัวร์ต้องปล่อยวิตอริโอตายก่อนนะ โอเคเรียบร้อย GG โอ้ย โอ้ 300,000 เลยว่ะ